เจอตัวใหญ่อะ <laughs> ระวังนะ โอ้ยเจอ
ดูดิเนาะ ท่านปรับคือท่าน ว่าว่าไงเกี่ยว
เธอระวังมังเลยตัวใหญ่เกินนะ
เองไทยมาตั้งแต่
เธอ เธอ แม่เขาเก็บกลัว ตรงนี้ได้ ขอเขามาให้เธอ โอ้โหเธอ ตัวใหญ่มากเลยเรากลัว ใหญ่
นี่อยู่ข้างล่าง
ขึ้นบนเลย
มันเลย พยายาม โอเคว่าเรื่องสิ่งดีกว่าที่มันร่างกายกำลังมา ถ้ากำลังวันยังยังเดี๋ยวทายมัดจับเอง เดี๋ยวที่ผมรู้เดี๋ยวลำบาก อ๋อดูได้ดูได้บ้าง
ตายเลย ใจมันมืดจังนะมันต้องเปิดแฟลชไหม ไม่ต้องใช่ไหม
ไม่ต้องอะไร
เดี๋ยวมันเห็นเองใช่ไหม
หนึ่งนาทีตัดนะ
ฮะ
หนึ่งนาทีตัด
หนึ่งนาทีตัดเหรอ
ค่ะหนึ่งนาทีหยุดหนึ่งนาที
โอ้ หืม มันแค่ปะ
พี่หน่อยออกไปเลย
นี่อยู่
โอ้โห
ไปเลย โทรมา
โอ้โห
โทรมาเลย อืมผมว่าแต่ โอ้บางทีก็กูก็ ถ่ายสีลงเลย
ฮะ
ถ่ายสีลงเลย ที่มีตั้งเอาไว้ไม่ได้
ฮะ
โอ้คือห้างมีโก
เล่น มันรักอย่างนี้
คอเขามันคอดีๆ
เขาลูกเขาเก๋ๆหลักก็
ฮะ
ไม่เห็น
ตากองก็ไม่ไหวกันล่ะตัวใหญ่เกิน
นี่ ไม่รักอีกเนี่ย เดี๋ยวเบี้ยเนี่ยสุดปัญญานะเก่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวก็ตัดไม่ว่าเลยเนาะ
เออได้ไหม
เอารถรถบ้านอะไร ไอ้ไอ้ไอ้ทางคุณจะพังมึงจะมึงอยู่ไหน
ต้องมีคนช่วยจะมา
ผมไม่อยากจับนี่อะไรอะไรอะไร
เอาศพเลยหาศพศพทีละ
ได้เลย
อ่ะโอ้
เองระวังเนอะยาย ตัวใหญ่ได้ไหมกับเท่าตัวเมื่อก่อน ให้พี่เขาถือเล็กให้ เองจับให้เรให้ดีนะ
คนนี้กูก็ไม่ได้
แม่ตัวใหญ่
นี่จะยังไง มันเร่งมา
ดูเองเลยตอนนั้น
ดูว่า
รู้ไหม
นี่รับเนี่ยอะไรอ่ะ อ่ารับเนี่ยรับเนี่ยไม่นี่ โอ้ยอะไรเดี๋ยว
เรียกว่าเรียกว่าตามเขาบ้านบ้านบ้านก็
โอ้ยอย่าว่าบ้าน
พันไหนไปพันต่อไป
ได้
สามเมตร
สามเมตร สามเมตรได้
โอ้โห
บ้านนี้ตีเมตรได้ไหมได้นะวะ สามเมตรถึงสี่เมตร
ประมาณสามเมตรเจ็ดได้
เลยตัวเนี้ยไอ้เหลือจะซื้อครับไม่ใช่
ใจเย็นแต่ตัวไม่เจอ
พันเห็นกูก็ต้อง
ให้เห็นรูปงูทั้งตัวใช่ไหม
เห็นไหม
เห็นหมดเลย แต่ว่ามันคดนะตรงนั้นนะ
ซื้อมาใช้เกี่ยวอะไรใช้จาก
พันเห็นยาไหม
รวย ไม่ ไม่กล้ากันละเจอ
นั่นอะไรแล้วอ่ะผมแต่อย่างนี้เลยนะดูเราที่ตรงนี้แหละผม
เจอ
โอ้ยแบบนั้น พันไม่ตั้งใจเลย อืม ตั้ง
เนี่ยจะยก
อืม
ประมาณสามเมตรเจ็ด
ได้ว่าได้ได้ว่าสามเมตร
นี้ไม่ก่อนจะดิ้นกันนั้นแล้ววะ
เธอจ้า
ตั้งพันแล้วเราแจ๊กเราเรา โซ่ พันไม่ตั้งใจเลยพัน
ดูเห็นน่าจะยังไม่จัดเลย
ไม่ไม่จัดเลย
ไม่จัดเลย
จะเอารูปดูว่าเอาแต่นั่น ฮะ
ทางรูปทางนี้อะไร ใช้ได้
ใช่ไหมใช่ไหม
วิดีโอ
เดี๋ยวเดี๋ยววิดีโอ
พันนี้จะจัดพัน
มี
จับกุ้นเดี๋ยว
ก็จัดละ
นี่นะผมจับ
ขาดดูตอนนี้
เดี๋ยว
เออ
เล่นเล่นไปเล่นไปเล่น เล่นอะไรอ่ะ
อืม
เออถึงให้เลย
โอเคแล้ว
อยู่มายิงยิงหางกูนี่ลูก
จ้ะแย่งไม้ก็แย่งไปหนังแย่งกลาง
อ่า อย่างเล่นไม้วะไม้
รถไม่ให้แกนะ
มาไงอ่ะก็ไม่อ่ะผมใช้เกียร์อะไรเกียร์นึง เดี๋ยวที่เหลือเลยโอ้ใช้ยากเลย โอ้เสียมา
ที่จะมันเหมือนนักสักเนี่ย มันเลยมันเลย หมดเลยหมดเลยหมดเลยผมจับหัวไปเลย
เล่น
ทำมัดมัดเลยมัดเลย
ไม่เข้าไปหรอก
ผมจับหัวไปเลย ไอ้เลยเลย ถึงยังสอบเลยไหมแต่มัน
อืมเล่นมาเดี๋ยวอยากไม่เดี๋ยว